องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะคะ ร่วมกับเทศบาลขออภัยค่ะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะคะ ร่วมกับโรงพยาบาลหาดใหญ่ค่ะจัดกิจกรรมส่งเสริม และก็ป้องกันปัญหาสุขภาพจิต เพื่อวางลดอัตราการเกิดปัญหาสุขภาพจิตในโรงเรียนค่ะ นางสาวปรินดาปาลาเร่นะคะ รองนายกอบจ.สงขลาค่ะ เปิดโครงการสร้างเสริมสุขภาพ ในกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพจิต และก็ป้องกันปัญหาสุขภาพจิต โดยทางด้านของโครงการดังกล่าวนี้นะคะ จัดขึ้นร่วมกับโรงพยาบาลหาดใหญ่ เนื่องจากบอกว่าปัจจุบันนักเรียนนะคะที่ถูกรังแกจากเพื่อนนักเรียนด้วยกันสูงมากค่ะ ซึ่งส่งผลกระทบต่อร่างกายจิตใจ และการดำเนินชีวิตของนักเรียนที่เป็นผู้กระทำเหยื่อรวมไปถึงผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง หากไม่รับการช่วยเหลืออย่างทันท่วงที ปัญหาการถูกรังแก และก็การรังแกซึ่งกันและกันจะเป็นสาเหตุนำไปสู่ปัญหาสุขภาพจิต และก็ปัญหาสังคมตามมา ซึ่งการช่วยเหลือเด็กนะคะที่รับผลกระทบจากการถูกกลั่นแกล้งจำเป็นต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญในการเข้าดูแลรักษาและก็ช่วยเหลือเพื่อลดความรุนแรงของสถานการณ์ และก็ลดอัตราการเกิดปัญหาสุขภาพจิต ซึ่งอบจ.สงขลานะคะจึงร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่ การศึกษามัธยมศึกษาสงขลาสตูลและก็กลุ่มงานจิตเวชและยาเสพติด โรงพยาบาลหาดใหญ่จัดโครงการสร้างเสริมสุขภาพ เป็นกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพจิต และก็ป้องกันปัญหาสุขภาพจิตขึ้น เพื่อบูรณาการดำเนินงานร่วมกับภาคีเครือข่าย ผ่านการทำงานระหว่างเครือข่ายสหวิชาชีพ ในโรงพยาบาลคุณครูที่โรงเรียน เพื่อจะได้มีองค์ความรู้เกี่ยวกับแนวทางในการดูแล ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องแบบบูรณาการอย่างครบวงจร โดยภายในโครงการนะคะก็จะมีทั้งกิจกรรมเชิงปฏิบัติการในหัวข้อต่างๆ อย่างเช่น สถานการณ์ปัญหาสุขภาพจิตในนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาจังหวัดสงขลา แนวทางการส่งเสริมป้องกันปัญหาสุขภาพจิตในวัยรุ่น รวมไปถึงทักษะการปรับพฤติกรรมแบบให้ข้อมูลย้อนกลับสำหรับวัยรุ่น ที่มีปัญหาพฤติกรรมเสี่ยง ในการพัฒนาระบบการดูแลและก็การส่งต่อเด็ก และก็วัยรุ่นที่มีปัญหาสุขภาพจิตแบบครบวงจร ซึ่งก็มีวิทยากรผู้เชี่ยวชาญนะคะ จากทางด้านกลุ่มงานจิตเวชและยาเสพติด โรงพยาบาลหาดใหญ่นะคะมาเป็นวิทยากรให้ความรู้ค่ะ